ทางเพจซึ่งเป็นกระบอกเสียงของกองทัพลาวเนี่ย หลายเพจนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความนะเพื่อที่จะบิดเบือนความเป็นจริงนะครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยซึ่งการที่เขาได้ออกมาโพสต์เนี่ยเขาได้ออกมาโพสต์ในทำนองที่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์จากกองกำลังของกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนไม่ดีนะครับที่เขาเรียกว่ากลุ่มคนไม่ดีเนี่ยซึ่งมีศูนย์ฝึกอยู่ในทางฝั่งของประเทศไทยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งเป็นศูนย์ฝึกของพวกม้งของพวกนายพลวังเปาเนี่ยซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก ซี ไอ เอ นะครับเมื่อ เขาฝึกเสร็จจากศูนย์ฝึกที่จังหวัดเชียงรายแล้วเนี่ยก็เลยได้ส่งคนพวกนี้มาปฏิบัติการก่อเหตุร้ายในพื้นที่ประเทศลาว นี่คือสิ่งที่มันเป็นโพสต์ที่ออกมาจากเพจของทางฝากฝั่งของเพจที่เป็นกระบอกเสียงกับทางฝั่งของกองทัพลาวนะครับมันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยนะครับทั้งทั้งที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทำให้มีการสูญเสียกำลังพลเป็นอย่างมากของกองทัพลาวเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงกับสิ่งที่ทางกระบอกเสียงของทางฝั่งของรัฐบาลลาวทางฝั่งกองทัพลาวเขาได้ออกมาโพสต์คลิปนี้นะครับเป็นการโพสต์ในการใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทย ซึ่งตอนนี้นะครับจากโพสต์ดังกล่าวเนี่ยที่ทางภาคฝั่งของทางเพจของกระบอกเสียงของกองทัพลาวได้ออกมาโพสต์แบบนี้มันก็ได้ไป ปลุกระดมไปปลุกอุดมการณ์ไปปลุกความคลั่งขึ้นมาในฝากฝั่งของทางฝั่งของประเทศลาวตอนนี้นะครับพี่ๆครับในหลายเมืองหลายกลุ่มนะครับโดนโพสต์ที่มันเป็นโพสต์ที่บิดเบือนความเป็นจริงจากทางฝั่งของกระบอกเสียงของลาวเนี่ยไปหลอกไปลวงไปล้างสมองเอานะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทางกลุ่มประเทศที่ได้รับการฝึกจากศูนย์ฝึกของนายพลวังเปาที่จังหวัดเชียงรายส่งเข้ามาเนี่ยมันทำให้คนลาวเริ่มที่จะลุกขึ้นมาลุกฮือโกรธแค้นกับทางฝั่งของประเทศไทยครับตอนนี้บางพื้นที่นะครับมันได้มีการลุกฮือกันขึ้นมาในการที่จะเผาธงชาติไทยแล้วนะครับจากข้อมูลข่าวสารที่ผมขุนกะเพราได้รับมาเบื้องต้นนะครับตอนนี้มันเป็นการบิดเบือนความเป็นจริงโดยโยนความผิดที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับให้กับทางฝั่งของประเทศไทยเป็นผู้ ที่เป็นคนร้ายไปทั้งทั้งที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ประเทศไทยไม่เกี่ยวนะครับแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันไม่เกี่ยวกับการที่ว่ามีกลุ่มคนไม่ดีเนี่ยที่เขาอ้างว่าเป็นกลุ่มคนไม่ดีที่ได้รับการฝึกมาจากทางฝั่งของศูนย์ฝึกที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเป็นศูนย์ฝึกที่ได้รับการสนับสนุนจากทาง ซี ไอ เอ เนี่ย แล้วเขาไปก่อกวนในประเทศลาวเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันเลยซึ่งนี่คือสิ่งที่ทางภาครัฐของเราทางกองทัพของเราเขาพยายามที่จะบิดเบือนความเป็นจริง วันนี้แหละครับพี่ๆน้องครับผมจะนำเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น จนทำให้มีการปะทะกันในพื้นที่บนบริเวณพื้นที่ดอยผามนเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงมูลเหตุมันเป็นมันทำไมถึงมีการยกกำลังเข้ามาถล่มกันแบบนี้นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดเผยครับซึ่งเมื่อพี่ๆน้องก็ได้รับชมฟังกันแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปเรื่องราวที่ผมเล่าในวันนี้นะครับออกไปนะครับออกไปให้เยอะให้คนไทยได้รู้ให้คนไทยได้เห็นให้คนลาวได้รู้ให้คนลาวได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันคนละอย่างคนละเรื่องกับทางฝั่งของทางประเทศลาวทางฝั่งของกองทัพลาวทางฝั่งของทางภาครัฐของเราเขาได้ออกมา โพสต์ออกมาพูดนะครับที่โยนความผิดให้กับประเทศไทย ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ผมจะนำมาเล่าให้ฟังความเป็นจริงก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในห่วงที่ผ่านมาจนทำให้กองทัพลาวสูญเสียทหารไปเป็นจำนวนมากเนี่ย มันเกิดจากการที่ว่ามันเป็นการขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านของยาเสพติดครับซึ่งในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยในแขวงบ่อแก้วเนี่ยเป็นแขวงในประเทศลาวแขวงหนึ่งนะครับที่ มีธุรกิจสีเทาสีดำนี่เป็นจำนวนมากรวมไปถึงเรื่องของยาเสพติดเนี่ยครับซึ่งเรื่องของยาเสพติดในตอนนี้นะครับกลุ่มคนที่เข้ามามีบทบาทเข้ามาบริหารจัดการเรื่องของยาเสพติดก็คือกลุ่มของกองทัพลาวซึ่งอยู่ในพื้นที่ของแขวงบ่อแก้ว ผู้บัญชาการของกองทัพลาวที่อยู่ในแขวงบ่อแก้วนะครับเป็นคนที่ร่วมมือกันกับทางกลุ่มของวาแดง ร่วมมือกับทางกลุ่มของวาแดงในการที่จะนำยาเสพติดจากทางฝั่งของพม่านะครับที่เป็นกลุ่มของวาแดงผลิตแล้วก็นำลำเลียงมาที่เมืองต้นพึ่งโดยมีกลุ่มของกองทัพลาวเป็นผู้ดูแล เมื่อนำมาถึงเมืองต้นพึ่งแล้วเนี่ยทางกลุ่มของกองทัพลาวเนี่ยก็ได้มีการลำเลียงจากเมืองต้นพึ่งแฝงบ่อแก้วนี่ครับพี่ๆน้องครับลำเลียงมาตามเส้นทางสิบสามเหนือสิบสามใต้ลงไปทางลาวใต้แล้วก็ได้ส่งข้ามโขงมาจำหน่ายในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ทางฝั่งของทหารลาวกับทางฝั่งของว้าแดงเนี่ยมันร่วมมือกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละครับมูลเหตุที่มันเป็นสงครามกันเกิดขึ้นมาในครั้งนี้ก็คือการที่ทางฝั่งของลาวเนี่ยเมื่อไปรับยาเสพติดมาจากทางฝั่งของว้าแดงแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าตัวกองทัพลาวเนี่ยได้นำยาเสพติดไปขายพอไปขายเนี่ยเม็ดเงินเป็นจำนวนมากมายมหาศาลที่ได้รับมาจากการขายยาเสพติดเนี่ย ทางฝั่งของกองทัพลาวนะครับก็ไม่ได้เอาเงินที่ไปขายได้เนี่ยแบ่งไปให้กับทางฝั่งของวาแดง มันเป็นปัญหาคาราคาซังกันมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วครับตั้งแต่ตอนที่ทหารของวาแดงได้ถอนกำลังออกจากแฝงบ่อแก้วในบริเวณพื้นที่บ่อนคิงโรมันนี่แหละครับเพราะในอดีตเนี่ยทหารของวาแดงเป็นจำนวนถึง ห้าพัน คนเนี่ยได้เข้ามา คุ้มครองหรือว่าได้เข้ามาอารักขาบ่อนคิงโรมันซึ่งเมื่อเขาเข้ามาอารักขาบ่อนคิงโรมันแล้วเนี่ย เขาก็เข้ามาจับมือกับทางฝั่งของกองทัพลาวในการที่จะมาร่วมมือกันขายยาเสพติด ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่คนทั่วโลกเขารู้แล้วครับพวกหน่วยปฏิบัติการเกี่ยวกับยาเสพติดเขารู้กันทั่วโลกแล้วครับ และเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับพี่พี่น้องครับเมื่อทางฝั่งของกองทัพลาวเนี่ยได้ไปจับมือร่วมกับทางฝั่งของว้าแดงในการค้าขายยาเสพติดเพื่อที่จะลำเลียงมาขายยังประเทศไทยเนี่ยเงินตัวเองที่ได้มาจากการขายยาเสพติดไม่ยอมที่จะแบ่งไปให้กับทางฝั่งของทหารของว้าแดง ทางฝั่งของว้าแดงเนี่ยตั้งแต่เขาถอนกำลังออกไปนะครับจากแขวงบ่อแก้วเนี่ยเขาไม่ได้รับเงินเลย ไม่ได้รับเงินจากกองกำลังของทหารลาวที่ประจำอยู่ในแขวงบ่อแก้ว ว้าแดงเนี่ยเขาก็ได้ส่งยามาให้กับทางฝั่งของทหารลาวที่อยู่ในแขวงบ่อแก้วทหารลาวที่อยู่แขวงบ่อแก้วก็อมเงินของเขาหมดครับซึ่งจากข้อมูลข่าวสารที่ผมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาก็คือเม็ดเงินหรือว่าจำนวนเงินที่ทางฝั่งของกองทัพลาวได้จากการขายยาเสพติดจากทางฝั่งของว้าแดงเนี่ยมีเป็นจำนวนมากมายสามร้อยกว่าล้านบาทนะครับพี่ๆน้องครับซึ่งเป็นเม็ดเงินเป็นจำนวนมากมายมหาศาลที่ทางฝั่งว้าแดงจะต้องได้แต่ทางฝั่งของกองทัพลาวไม่ให้ แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับพี่ๆทางฝั่งของว้าแดงเขาก็ได้มีการทวงถามมาโดยตลอดทวงถามมาโดยตลอดแต่ทางฝั่งของทหารลาวไม่ยอมให้ครับอิดออดอิดออดผัดวันประกันพรุ่งไปแล้วครับแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ กองทัพของว้าแดงเนี่ยก็เลยอดรนทนไม่ไหวเมื่ออดรนทนไม่ไหวเนี่ยครับพี่น้องครับเขาก็เลยได้ส่งทหารของว้าแดงเนี่ยมาปิดล้อมนะครับปิดล้อมเลยครับปิดล้อมดอยผามนเนี่ยซึ่งดอยผามนเนี่ยในอดีตเนี่ยทหารว้าแดงกับทหารลาวก็อยู่ด้วยกันครับไปทำโรงงานยาเสพติดไปโอ้ไปทำเรื่องราวเกี่ยวกับยาเสพติดบนดอยผามนนั่นแหละครับเมื่อขัดแย้งกันในด้านของการที่ว่าทางฝั่งของทหารลาวไม่ยอมจ่ายเงินทางฝั่งของทหารว้าแดงก็เลยต้องส่งกำลังทหารมาปิดล้อมดอยผามนเพื่อที่จะเป็นเครื่องต่อรองในการที่จะยื่นข้อเสนอในการที่จะไปเจรจากันกับทางฝั่งของทหารของลาวเพื่อที่จะให้ทางฝั่งของทหารของลาวคืนเงินยาเสพติดจำนวนถึงสามร้อยกว่าล้านบาทเนี่ยให้กับทางฝั่งของว้าแดง